ออกไป ปางไม้ของผมไม่ต้อนรับพวกคุณ
ผมจะยึดทรัพย์สมบัติทุกชิ้นของที่นี่กลับคืนเป็นของแผ่นดินทั้งหมด
ลูกต้องแต่งงานกับผู้หญิงไทย เราจะได้โอนทรัพย์สินไปให้เมียลูก
เจ้าพ่อ
พ่อเลือกเจ้าสาวไว้ให้ลูกแล้ว ปิ่นอนง ลูกสาวคุณชายบดินทร์เพื่อนของพ่อ
ลูกเมียน้อยกับเจ้าไม่มีศาล สมกันดี
คุณรักปิ่นหรือเปล่า
ถามทำไม
ก็คุณจะแต่งงานกับน้องสาวผม
ผมทำทุกอย่างตามหน้าที่
เรื่องสินสอดของยัยปิ่น
เรียกมาได้เลยครับคุณชาย ครอบครัวผมรอด ครอบครัวคุณชายก็รอด
ทุกคนที่นี่เป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องกลัวกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้น
คุณยังไม่เคยบอกผมเลย ว่าคุณรู้สึกยังไงกับปิ่น งั้นผมถามใหม่ก็ได้ คุณรู้สึกยังไงกับผม
ส่วนลึกในหัวใจของฉันนั้นเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังเช่นเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจกลับไกลเหมือนเราไม่เคยไกลกัน
เจ้าพ่อ
ผมขอร้อง แกรักมันมากแล้วเหรอ ถึงกับทิ้งพ่อ ทิ้งทุกคนในปางไม้เพื่อมัน
แต่ศศินคือความสุขเดียวของผม
ใน คืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้องมอง เป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรัก เรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้